สวัสดีครับ ผม Sam Modify นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็โดยความว่าติดภารกิจนะครับนี่นะครับ วันนี้ผมจะพามาชม จอยนะครับ แปลงนะครับ รถรุ่นนี้เป็นคาเมโก้นะครับ เดิมทีแต่ก่อนเขาก็เป็นไฟฟ้าอยู่นะครับ แต่ รถมันหลายมือนะครับ แล้วก็เกิดอาการดัดแปลงให้เป็นแมนนวลขึ้นมานะครับ ผมก็เลยมาแปลงกลับให้เป็นไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับเนี่ยผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ เครื่องก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นเครื่องคัมมิน อันนี้เป็นคันเร่งคันเดิมของเขานะครับ คันโยกนะครับ เป็นแมนนวลนะครับ เป็นสาย แต่ตอนนี้ผมใช้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ คันเร่งผมเอาไว้ตรงนี้นะครับ นี่ ปุ่มนะครับ อันนี้เร่งนะครับ อันนี้ผ่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานมันนะครับ ว่าผมทำ ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะกดตรงนี้ให้ดูด้วยนะครับ เวลาเร่งเวลาผ่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นกล่องชุด ที่ผมทำขึ้นมานะครับ เป็นกล่องคันเร่ง เป็นขาดึงนะครับ ทำเป็นขาทดนะครับ เพราะว่า ตัวคันเร่งคัมมินนะครับ ตัวที่ปั๊มเนี่ยมันระยะมันสั้นนะครับ นี่นะครับ ทำเป็นขาทดให้มันได้ระยะนะครับ เวลาเรากดแล้วมัน จะได้แบบเร่งขึ้นได้ทีละนิดอะไรอย่างนี้นะครับ ให้มัน smooth นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เร่งนะครับ ถ้าเร่งสุดปุ๊บมันจะตัดนะครับ เพราะว่าผมใช้ เป็น limit switch ควบคุมไว้นะครับ ตอนนี้ผมครอบฝาไว้แล้วนะครับ กันฝุ่นกันน้ำนะครับ นี่นะครับทำเป็นขาทดนะครับ นี่ครับ ตัดแล้วครับ กดค้างก็ไม่ลงอีกนะครับ นี่ครับทำเหมือนเป็นคันเร่งแบบของพวกแมคโครอะครับ คล้ายๆกันนะครับ เป็นคันเร่งไฟฟ้า ความสะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องไป ตบเอานะครับ ไม่ต้องไปดึงไปโยกนะครับ นี่นะครับ ใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับนี่ สวิตช์กดเอาเลย แล้วพวกระบบพวกนี้ก็ใช้เป็นสวิตช์กดเอาเหมือนกันครับเนี่ย แต่ก่อนมันจะเป็น control โยกนะครับ มือโยกทิ้งอยู่ข้างล่างนะครับผมตอนนี้ไม่ใช้นะครับ ระบบเบนหางผมก็ใช้เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ครับ ขออภัยนะครับต้องใช้เท้านะครับ นี่นะครับ เพราะว่าเป็นสวิตช์เท้าเหยียบนะครับ นี่นะครับ สายแปลงนะครับ แปลงอย่างเดียว เถ้าแก่อนุมัตินะครับ แปลงอย่างเดียวเลยครับ อันนี้เป็นตัวยกตัวตัดยอดนะครับเนี่ย อันนี้ขอบสองข้างนะครับ ซ้ายขวา อันนี้จะเป็นบินแฟลปนะครับ อันนี้เป็นยกหางนะครับ อันนี้เป็นหมุนปล่องพัดลมเล็ก อันนี้หมุนปล่องพัดลมใหญ่นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ซ้ายขวานะครับ ปล่องพัดลมใหญ่ อันนี้ปล่องพัดลมเล็ก อันนี้ยกหางนะครับ ยกส่วนหางนะครับ ลำเลียงอ้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นบินแฟบนะครับ นี่นะครับ ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ แล้วก็มีคันเร่ง แล้วเวลาเราจะปรับระดับยกตัวหรือว่าลงใบมีดตัดโคนนะครับ ยกใบมีดนะครับ ยกตัวรถนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ดันนะครับ กล่องควบคุมก็จะทำงานนะครับ นี่นะครับ แค่โยกนะครับ โยกนิดเดียวนะครับ มันก็จะทำงานนะครับ นี่นะครับ ดัดแปลงนะครับ แปลงอย่างเดียวครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมข้างนอกนะครับ ว่าทำอะไรกันมาบ้างนะครับ รถคันนี้ เดี๋ยวพาไปชมเครื่องนะครับ แปลงใหม่นะครับ แต่ก่อนเป็นเครื่องแคทนะครับ 3306 นะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ ที่รื้อออกบ้างอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ที่เอามาทำใส่นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือทำกับลูกน้องนะครับ 2 คน นี่นะครับ เป็น control ตัวเก่าเขานะครับ เขาจะใช้เป็น control มือโยกนี้นะครับนี่ ผมถอดทิ้งไปแล้ว ผมใช้ไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ ลูกน้องกำลังเชื่อมกันสึกส่วนสกีอยู่นะครับกำลังฝึกให้เชื่อมนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็เป็นรอบๆรถนะครับรื้อเช็คใหม่นะครับ เกียร์บอกเกียร์อะไรก็รื้อเช็คใหม่นะครับ ตอนนี้ก็มียังรั่วอยู่นิดนึงนะครับ ยังไม่ได้เก็บนะครับ รายละเอียดนี่นะครับ ตัวนี้ก็แปลงใหม่นะครับ แปลงฝาเปิดใหม่นะครับ ของเก่าไม่สวยครับ นี่นะครับ ส่วนพัดลมส่วนอะไรก็แปลงใหม่ หม้อน้ำก็ย้ายใหม่นะครับทำใหม่นะครับ ไม่เหมือนเดิมสักปีนะครับรถคันนี้ แปลงอย่างเดียวครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถเถ้าแก่ผมเองนะครับ ผมก็ทำเองนะครับรถคันนี้ ก็ทำอยู่หลายคันอยู่นะครับ แต่คันนี้คือคันที่ผมทำเป็นประจำนะครับ คันเป็นคันหลักของผมนะครับ นี่นะครับ พร้อมลงตัดนะครับ ปีนี้ นี่นะครับ เชื่อมใหม่นะครับ มันสึกหรอไปนะครับ 2 ปีแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็มีหมดบ้างนะครับ ใบมีดก็หมดบ้างนะครับ ใช้งานหนักมา2 ปีนะครับ นี่นะครับ เชื่อมเพื่อไม่ให้มันสึกหรอไปมากกว่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ทางช่อง Sam Modify นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปมาให้ชมอีกนะครับ ของแปลกๆนี่นะครับ สายดัดแปลง นะครับ สภาพโดยรวมนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปแปลกๆ บ้าๆบอๆของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ